น้องเอ้ย จะปลิวตามลมแล้วเด้อ นี่ อู้ อุ้ย ดู โอ้โห ลมแรงมากเลย 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อ นี่ โอ้ เหลือเชื่อ สวัสดีเด้อจ้า บ๊ายบายวันอังคารนะจ๊ะ กำลังจะออกไปทำงานเด้อจ้ะเด้อ ตายแล้ววันนี้หลังฝนตก ลมแรงมาก เพื่อนๆ จ๋า ดูความแรงของลมเด้อจ้ะเด้อ เด้อ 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 ดูกิ่งก้านมะเขือพวงข่อยหักหมดเลยจ้าพี่น้องจ๋า เบิ่งเอา กำลังออกดอกเลยนั่น กำลังออกดอกเลย ลมแรงมากจ้ะ หลังจากที่ฝนตก หลังจากฝนตกเด้อ ก็วันนี้ก็ลมแรงประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเด้อจ้ะเด้อ ดูเอาค่ะเพื่อนๆ ดูเอาหนู ลมแรงสุดๆ อันนี้ต้นมะเขือพวงของตาเด้อ ดู ดู ดูลม อื้อหือ กิ่งก้านหักหมดเลย กำลังจะออกดอกเลยจ้า เดี๋ยวคราวนั้นวันหน้าเด้อ วันหน้าเดี๋ยวตาจะอัปเดตให้ดูเด้อจ้า ดูกิ่งก้านข่อยหักเบิด ต้นมะเขือพวงข่อย โอ้โหย ไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อพี่น้อง ว้าวแล้วก็ไปกับมอเตอร์ไซค์คู่ใจเด้อจ้า ไปจ้า ลุยงาน สาวโรงงานเด้อจ้าเด้อ สาวโรงงาน มนุษย์เงินเดือนเหมือนกันจ้า สวัสดีจ้า